ในสถานการณ์ที่โควิด-19 กำลังระบาด เราก็จะเห็นภาพความแตกต่างทางสังคมที่ชัดเจน คนรวยอยู่สุขสบาย พูดกันว่าวันนี้จะดูหนังเรื่องอะไร ดูสารคดีเรื่องอะไร ส่วนคนจนหาเช้ากินค่ำก็ต้องลักขโมยบ้าง ไปหากินไปขอคนนู้นกินคนนี้กิน หรือไม่ก็มาโอดครวญเรื่องว่ารัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาไม่ถึงมือ มีบางรายฆ่าตัวตายก็มี แต่ข่าวว่าอย่างนั้น บางรายก็เอาน้ำมันราดไอ้รถเข็นของตัวเองนะ หรือว่าไปประท้วงที่กระทรวงการคลังหรืออะไรต่างๆมากมายเพราะความยากจนนะ อันนี้เป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมเพราะว่าคนต่างคนต่างอยู่ไม่ได้สนใจดูแลซึ่งกันและกัน ถ้าเราคิดว่าทั้งโลกทั้งสังคมคือครอบครัวเดียวกัน มีพ่อมีแม่ที่ต้องทุกคนต้องดูแลซึ่งกันและกัน มันก็จะไม่มีปัญหาเหล่านี้ แต่มีสังคมหนึ่งซึ่งดูแลสวัสดิภาพของทุกคน ให้มีความเป็นอยู่ที่เท่าเทียมกัน นั่นคือสังคมสงฆ์ สังคมสงฆ์ก็จะมีบัญญัติว่าพระภิกษุทุกรูปหาเลี้ยงชีพตัวเองด้วยการบิณฑบาต เมื่อได้มาแล้วตัวเองได้มีฉันแล้ว ก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแบ่งให้แก่ผู้อื่น เป็นธรรมเนียมของหลายๆวัดเนี่ยเมื่อบิณฑบาตมาได้แล้วเนี่ยจะเอามารวมกัน และเมื่อถึงเวลาพระทุกรูปนะก็จะมานั่งรอนะเรียงแถวและนำอาหารมาแจกจ่ายกันโดยทั่วถึงกัน เริ่มจากพระผู้เป็นประธานนะตักให้พอสมควรแก่ตัวเอง เหลือก็ให้แก่ผู้อื่นพระที่อยู่หลังๆนะครับเนี่ยนี่คือว่าพระที่ตักก่อนก็ต้องดูนะว่าอันนี้เนี่ยมีพอต้องแบ่งให้ต้องดูว่ามันจะไปถึงพระที่เหลือข้างหลังหรือเปล่านะครับ คือต้องประมาณนะต้องประมาณ ให้ไม่ให้มันได้ทั่วถึงกันทุกรูปนะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างสังคมสงฆ์ซึ่งมีการแบ่งปันกันไม่ให้มีการขาดแคลนนะพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะภิกษุเนี่ยใช้ส่วนเกินไม่ได้นะจีวรแค่ชุดเดียวนะมากกว่า1ชุดไม่ได้นะ ที่กุฏิก็อยู่ได้หลังเดียวนะ หลายหลังไม่ได้นะ อาหารก็กักตุนไม่ได้อย่างที่ว่าไว้นะ บางวัดก็อาจจะมีโรงครัวของวัดนะ ซึ่งก็พระทุกรูปเนี่ยก็นะตักมาแค่ฉันแต่ละมื้อแค่นั้นเองนะ ไม่มีสิทธิ์สะสมไว้นะเพื่อตัวเองนะ ทุกรูปเนี่ยเมื่อตื่นเช้ามาก็จะได้ส่วนแบ่ง นะ ตามที่ตนเองต้องการนะครับเนี่ย สังคมสงฆ์เป็นสังคมตัวอย่างที่พระเจ้าบัญญัติไว้ว่าให้มีการแบ่งปันกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แม้พระเจ็บป่วยอาพาธเนี่ยภิกษุสงฆ์ก็ต้องดูแลกัน ภิกษุขาดจีวรเนี่ยก็จะมีการแบ่งปันกันนะ ห้ามไม่ให้องค์ใดองค์หนึ่งนะเก็บจีวรไว้นานเกินไปนะครับ อันนี้ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าสังคมนี้เอาตัวอย่างของสังคมสงฆ์ไปใช้เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคงจะยากนะ แต่พระเจ้าได้แสดงตัวอย่างนะ ใครอยากจะมาใช้ชีวิตนะตามที่พระเจ้าบัญญัติไว้นะก็ต้องสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสงฆ์นะโดยการบวชเรียนขัดเกลาตัวเองให้มีความ มักน้อยสันโดษนะไม่ลุแก่กิเลสนะครับ ก็จะอยู่เป็นผาสุกได้ในธรรมวินัยนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมโลกได้